โครงการพัฒนาคนพัฒนาชาติ สนับสนุนโดยธนาคาร Kiatnakin มั่นคงตลอดมาก้าวหน้าตลอดไป
การอบรมอาชีพให้กับผู้หญิงในทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงจังหวัดปทุมธานี เป็นหนึ่งในการหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับสตรีกลุ่มนี้ เพื่อเพิ่มพูนวิชาความรู้ไว้หาเลี้ยงชีพ ในวันที่พวกเธอได้รับอิสรภาพ
คือเรามองว่าอยากให้พนักงานมีจิตสำนึกในการช่วยสังคม ไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้นะคะ ใช้แรงใช้ความสามารถ
นี่คือความตระหนักที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสังคมที่ธนาคาร Kiatnakin ให้ความสำคัญมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี ธนาคาร Kiatnakin จึงได้เข้าร่วมเป็นผู้สนับสนุนโครงการมอบโอกาสดีๆให้สตรีอีกครั้ง โดยให้พนักงานของธนาคารอาสาเข้ามาเป็นวิทยากร ในการนำความรู้ความสามารถของพนักงาน มาถ่ายทอดให้กับผู้ต้องขังหญิง เป็นการเปิดโอกาสให้พนักงานได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมไปพร้อมๆกัน
ผู้หญิงเหล่านี้เวลาออกไปแล้วก็จะได้มีวิชาชีพที่ติดตัว เอาไปต่อยอดทำเป็นอาชีพของตัวเอง หรือไม่ก็เป็นอาชีพเสริม
การช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง คงเกิดขึ้นและเป็นจริงได้ยาก ถ้าหากพนักงานไม่เข้าใจหรือไม่มีความรู้สึกร่วมไปในทิศทางเดียวกัน และนี่คือสิ่งที่ธนาคาร Kiatnakin และพนักงานทุกคนเล็งเห็น และพร้อมที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนสังคม ให้มีคุณภาพไปพร้อมๆกัน